สวัสดีครับ วันนี้บ่าวใจไทยมหาหรือว่าบ่าวใจไทยโสนะครับ เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ วันนี้มีแผนว่าจะนำชมสถานที่ที่สำคัญในพื้นที่ของอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น หรือว่าอำเภอใกล้เคียงนะครับในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น วันนี้ตั้งใจอย่างนี้ครับว่าในพื้นที่ของชุมแพแล้วก็ชมไปหลายที่แล้ว วันนี้จะออกนอกพื้นที่นะครับ ไปที่อำเภอบ้านฝาง บริเวณตำบลโคกงามนะครับ จุดนั้นจะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำพอง จะมีหินช้างสีนะครับและจะมีจุดชมวิว เป็นบริเวณส่วนหนึ่งของเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ระยะทางจากนี้ไปประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนะครับ จากนี้จากอำเภอชุมแพไปบ้านฝางประมาณ หกสิบ กิโล ต่อไปถึงอุทยานแห่งชาติน้ำพอง และบริเวณหินช้างสีนี่ประมาณ สิบ กิโลนะครับ รวมแล้ววันนี้จะเดินทางขั้นต้นประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนะครับ เพื่อไปชมหินช้างสีนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำอุปกรณ์นิดนึงครับว่าการเตรียมการวันนี้จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ที่เตรียมไว้วันนี้ คู่ใจนะครับ นี่คือเต็นท์นะครับ เป็นเต็นท์ผ้าใบนะครับ สามารถกางและพักนอนได้นี่ โดยพื้นฐานจะอย่างน้อยนี่สองคนนะครับสองคน นี่คือที่นั่งนะครับ ที่นั่งที่เป็นผ้าใบเป็นเก้าอี้นะครับ เป็นเก้าอี้ผ้าใบที่แข็งแรง สามารถนั่งชมได้ นี่คือการเตรียมการขั้นต้นนะครับ การเดินทางก็จะมีเต็นท์นะสำหรับกางไว้ ถ้าเราจะพักผ่อน จะนอนค้างคืนก็ได้เลยนะถ้าไม่นอนแล้วก็มีเก้าอี้นั่งพักผ่อนกางเต็นท์เสร็จแล้วก็ เอาเก้าอี้มานั่งนะครับ ถ่าย ภาพสวยๆไว้นะครับ นี่คือการเตรียมการนะครับ ส่วนอาหารการกินนั้น ปกติที่อุทยานแห่งชาตินั้นจะมีอยู่แล้วนะครับ จะมีอยู่แล้ว แต่เราต้องเตรียมไป เราต้องเตรียมไปด้วย และที่จะขาดไม่ได้นะครับ นี่นะครับ นี่คืออะไรนะครับ นี่คือหนังสือเดินทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะครับ ราคาเล่มละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ด้านในก็จะเป็นที่ บันทึกไว้นะครับ บันทึกต่างๆนะครับ ว่าถ้าเราไปที่ไหนเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติก็จะบันทึกไว้นะครับ เขาเปรียบเทียบว่าเป็นพาสปอร์ตสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ หนังสือเดินทางท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะครับ ถ้าเราไปแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาเขาก็จะประทับตราไว้ว่าเราเดินทางมาเมื่อไหร่นะครับ นี่คือแผนการเดินทางวันนี้นะครับ ออกจากอำเภอชุมแพไปอำเภอบ้านฝางประมาณ หกสิบ กิโล ต่อไปอีกประมาณสัก สิบ กิโลนะครับ รวมวันนี้ เจ็ดสิบ กิโล บริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำพอง ตำบลโคกงาม อำเภอบ้านฝาง จังหวัด อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น หินช้างสีนะครับ เดี๋ยวเดินทางไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ เชิญชมต่อนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำพอง จุดนี้จะเป็นจุดที่เริ่มต้นจากผาหมื่นหรือว่ากองอำนวยการหรือข้อมูลนะครับ จุดนี้เป็นจุดชมวิวด้านบนนะครับ นี่คือสถานที่นะครับ แผนที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติหินช้างสี ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายบนอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ คืออยู่ด้านหน้านะครับ ภูเวียงอยู่ด้านหน้า เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เป็นช่วงน้ำนี่คือเขื่อนอุบลรัตน์ทางขวาคือภูอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ด้านหน้าของเราตอนนี้ ด้านหน้าทางซ้ายก็คืออุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ ด้านขวาคืออุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ชมต่อเลยนะครับ สะพานนี้สะพานชมวิวโดยเฉพาะเลยนะครับ สวยงามมาก ถ้าเรามาชมจุดแรกที่เข้ามาจากลานจอดรถเข้ามาจุดนี้ก็ไม่ไกลนะครับ แค่หนึ่งร้อยเมตรเองนะครับ ก็จะมีวิวด้านบนเนี่ยให้เราชม ได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ เข้ามาจุดนี้นะครับ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ บ่าวใจไทยมหาหรือว่าบ่าวใจยโสธรวันนี้ก็นำชมเพิ่มเติมนะครับ เป็นชุดที่สองเป็น อี พี สองนะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำพอง อุทยานแห่งชาติน้ำพองจะครอบคลุมหลายอำเภอนะครับ เราอาจจะเคยไปที่อำเภอ ที่อำเภอหนองเรือแล้ว จุดนี้คืออำเภอบ้านฝางนะครับ ชมนิดนึง ผาเก็บตะวัน สองร้อยหกสิบ เมตร สะพานเชื่อมหิน สามร้อย เมตร บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ เรามาชมจุดนี้นิดนึงครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติหินช้างสีพัฒนาขึ้น เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เพื่อให้เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติและพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน เส้นทางนี้มีระยะทางประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง มีจุดหมายปลายทางคือหินช้างสี ซึ่งสามารถมองเห็นทัศนียภาพของเขื่อนอุบลรัตน์และเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกระหว่างทางระหว่างทาง ท่านจะได้เรียนรู้ธรรมชาติของป่าดิบแล้งและธรณี ผ่านสถานสถานีสื่อความหมายจำนวนเจ็ดสถานีนะครับนี่คือ ผังที่เราจะไปวันนี้นะครับ เจ็ดสถานีนะครับ เดี๋ยวเราจะชมกัน มุมมองด้านบนนี้ก็สวยงามแล้วนะครับ แต่ต้องเดินระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าจะเป็นเป็นหินเยอะนะครับ เป็นหินเยอะมากนะครับ นะครับจุดนี้ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่เราจักกันนะครับ มองไปด้านหน้าก็จะ ธรรมชาติล้วนๆครับ สายธรรมชาติชอบเลยล่ะ ระยะทางกิโลครึ่งๆนะครับ เกือบสองกิโลเนี่ยไม่เหนื่อยนะครับ เพราะว่า พอขึ้นมาบน บนสันแล้วเนี่ยเดินได้สะดวกครับ อากาศเย็นร่มรื่น ตอนเดินขึ้นมาอาจจะมี <laughs> นิดนึง บรรยากาศนะครับก็จะเป็น เดินเลาะนะครับ เดินเลาะเป็นศึกษาธรรมชาติ สายธรรมชาติจะชอบเลยล่ะ ตอนขึ้นมานะครับ วันนี้ขึ้นมามีทีมท่องเที่ยวทีมหนึ่ง ก็จะมีพระคุณเจ้านะครับ มีประมาณ ประมาณห้ารูปนะครับ แล้วก็มี สามเณรสองรูป แล้วก็เป็นทีมของทายกทายิกาประมาณสัก สามคันรถนะครับสามคันรถมา ฉันเพลที่นี่นะครับ <laughs> บรรยากาศดีเลย ตรงลานจอดรถนะครับ จะมีอาคารที่จะ นั่งพักผ่อนรับประทานอาหารได้ เจอหินแล้วนะครับ หินสวย จุดนี้ก็จะห่างจากลานจอดรถนะประมาณสัก สามร้อยเมตรแล้วครับตอนนี้ ประมาณสักสามร้อยเมตรแล้ว สิบสี่จุดนะครับ ที่จะเราเดินชมได้ จุดที่เป็นจุดเชื่อมนะครับ ทางราชการก็จะทำเป็นลักษณะสะพาน สะพานไม้ลักษณะนี้นะครับ ให้เราเดินชม สถานีที่สองสิงโตรวงข้าว โอ้โหนี่นะครับ สิงโตรวงข้าว นี่ครับ ต้นนี้นะครับคือต้นสิงโตรวงข้าว อาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ ชื่อ <laughs> นี่ครับ สีเขียวนี่นะครับ เป็นกล้วยไม้นะครับ เป็นกล้วยไม้สิงโตรวงข้าว แหล่งศึกษาธรรมชาติจุดที่สองนะครับ เหมาะมากนะครับสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศธรรมชาติ เดินมาพักผ่อนนะครับ เตรียมอาหารมารับประทานเอง ถ่ายรูปเช็คอินได้สวยเลยนะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว สองร้อย เมตร เราผ่านมาแล้วนะครับ ลานจอดรถ สี่ร้อย เมตร เราก็ผ่านมาแล้ว สะพานเชื่อมอีก สองร้อย เมตร แล้วก็น้ำในโพรงหินอีก สองร้อยหกสิบ เมตร ไปเราไปต่อเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสะพานเชื่อมหินนะครับ ระยะทางประมาณ สองร้อย เมตร ผมว่าไม่ผิดหวังนะครับ มาที่นี่สักครึ่งวัน มาถึงก็เตรียมข้าวปลาอาหารมาด้วยนะครับ เตรียมเสื่อเตรียม เตรียมเสื่อเตรียมสาดมาด้วย จอดรถก็ปลอดภัยนะครับ ห้องน้ำห้องน้ำกล้องสุขาก็สะดวก มาชมวิวนั่งชมวิวแล้วก็ ทำอาหารกินกัน เก็บภาพสวยๆนะครับ มีที่นั่งร่มรื่นจริงๆ ร่มรื่นมากเลย สองร้อยเมตรจะเป็น สะพานเชื่อมหินนะครับ
อ๋อต้องพ้นนั่นนะครับ
อ่า น่าจะถึงแล้วนะครับ สะพานเชื่อมหิน อ่า มีหินแล้ว นี่ครับ สะพานก็กว้างประมาณเมตรห้าสิบนะครับ ยาวประมาณสิบเมตร เป็นจุดศึกษาธรรมชาติ แหล่งเรียนรู้ โอ้โห บริเวณนี้ เต็มไปด้วยหินใหญ่เลยนะครับ โอ้โห หินใหญ่เลย มีทางแยกจุดนี้นะครับ จะมีแผนผังเส้นทางให้ให้เราตรวจสอบนะครับเวลาเราเดินมา เนี่ย ห้องน้ำห้องสุขาจุดสิ้นสุดสถานีอยู่ที่นี่นะครับ คุณอยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดเชื่อมจากสิงโตมานะครับ ถ้าเราตรงไปนะครับ ตรงไปจะเป็นศาลาหกเหลี่ยมนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวามาก็จะตัด กลับไปที่ลานจอดรถนะครับ อ่า เราต้องไปต่อนะครับ <laughs> เรามีเส้นทางไปต่ออยู่นะครับ เรามาถึงนี่จะเราเลือกได้ว่าเราจะตรงไปหรือจะเลี้ยวขวานะครับ วันนี้เราต้องตรงไปศึกษาเต็มที่นะครับ แต่ถ้าเราจะกลับเรากลับเส้นนี้ครับ ลงไปจุดนี้ก็จะตัดลงไปที่ลานจอดรถ โอ้ บรรยากาศดีมากนะครับ โอ้โห หินก้อนใหญ่เลย สูงนะ เราไปต่อเลยนะครับ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ซ้ายมือไป สามร้อยห้าสิบ เมตรเราผ่านมาแล้ว ผาหมื่นสามร้อยห้าสิบเมตรเราผ่านมาแล้ว ผาเก็บตะวัน ห้าสิบ เมตรทางขวานี่เอง น้ำในโพรงหิน สองร้อยห้าสิบ เมตร อ่ะ เราจะไปทางขวาครับ ผาเก็บตะวันอีก ห้าสิบ เมตร มีข้อห้ามด้วยนะครับ อุทยานแห่งชาติเป็นสมบัติของทุกท่านโปรดปฏิบัติตามระเบียบดังนี้ ห้ามพกอาวุธ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามก่อกองไฟ ห้ามทิ้งขยะนะครับ โอ้โห จุดนี้จุดชมวิวอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนเลย ชมด้านบนบรรยากาศ น่าจะดีสุดๆ ด้านบนก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ ที่เป็นเหลี่ยมๆนะครับ นี่ถนนที่เรามา โอ้โห มุมกว้างเลยนะครับ ด้านหน้าคือภูเวียงนะครับ อุทยานชาติภูเวียง จุดนี้คือเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ นี่ภาพมุมกว้างสวยๆนะครับ ชั้นที่สองก็มองดูสวยนะครับ บริเวณนี้ทำเป็นพื้นปูนนะครับ น่าจะรองรับกิจกรรมได้นะครับ เวลาเรามีกิจกรรมต่างๆ น่าจะใช้ที่นี่ได้ เป็นลานปูน รองรับได้ประมาณสักเกือบ หนึ่งร้อยคนน่าจะได้ สองร้อยคน อ๋อ อันนี้เป็นหน้าผานะครับ เนี่ย ผาเก็บตะวัน มุมโดยรอบนะครับ จุดนี้เป็นพิธีคล้ายๆทำเป็นวงกลมนะครับถ้าเราทำกิจกรรมได้ นี่ก็หน้าผา ผาเก็บตะวันก็ลักษณะหมายความว่า ถ้าตะวันตกดินนะครับ ก็จะเห็นภาพได้สวยเลยนะครับเนี่ย ฝั่งนี้คือฝั่งทางทิศตะวันตก ถ้าตะวันตกดินเนี่ยก็แสงก็จะสอดส่องมาทางนี้ มองดูแล้วสวยงามเป็นที่สุดเลยนะครับ เนี่ย ผาเก็บตะวัน ต่อไปเลยนะครับ โอ้โห ธรรมชาติล้วนๆเลย อุทยานแห่งชาติน้ำพองในพื้นที่ของอำเภอบ้านฝาง จากถนนใหญ่เข้ามา ยี่สิบเจ็ด เมตรครับ ค่าชม ยี่สิบ บาท ยานพาหนะหมายถึงรถนะครับ คันละ สามสิบ บาท เป็น ห้าสิบ บาท เที่ยวชมได้เลย อืม หินตัวนี้สวยนะครับนี่ เนี่ย ลักษณะเป็น เหมือนสิงโตเลยนะ หินคู่ หินคู่ครับ นี่ หินใหญ่เลย หินคู่ใหญ่เลยนะครับ เนี่ย เป็นคล้ายๆสิงโตหรือเปล่า <laughs> ประมาณนี้นะครับ มองไกลๆ จะคล้ายสิงโตไหม โอ้โห นะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับ โอนซาลู หรือว่าโอนโหลนซานะครับ ต่อไปนิดนึงครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกนะครับ สวยงามมากเลย จุดชมวิวเนี่ยเยอะมากนะครับ ทำเป็นศาลาให้เราชม บริเวณนี้คือผาเก็บตะวันนะครับ ด้านขวาก็จะมี จุดชมวิวแล้วก็หินที่สวยงามอีกชุดหนึ่งนะ ด้านหน้านี่คืออุทยานภูพานคำนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์ ฝั่งโซนทางซ้ายนี่ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติภูเวียง เนี่ยจุดที่เรามาแล้วนะครับ วันนี้บ่าวใจไทยมหา หรือว่าบ่าวใจยโสธรนะครับ บ่าวใจยโสธรก็นำชม อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ เป็นส่วนของมีสองที่นะครับ ที่นี่เป็นพื้นที่ของอำเภอบ้านฝางนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ก็นำเสนอเท่านี้ก่อนนะครับ เชิญชมชุดต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ